กรมสอบสวนคดีพิเศษจับผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชน สิบแปด คนกรณีหลอกให้ร่วมลงทุนค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลมูลค่าความเสียหาย แปดร้อย ล้านบาทครับ แฟ้มสำนวน สิบสาม แฟ้มคือหลักฐานที่พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษเตรียมนำส่งฟ้องต่ออัยการพร้อมดำเนินคดีกับผู้ต้องหา สิบแปด คนฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนด้วยวิธีการทำเป็นรูปแบบแชร์ลอตเตอรี่หลังจากมีผู้เสียหายร้องทุกข์กล่าวโทษต่อ ดี เอส ไอ เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมหลักฐานและอายัดที่ดินที่พักและรถยนต์ของผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งพร้อมกับเตรียมคืนทรัพย์สินให้แก่ผู้เสียหายซึ่งผู้เสียหายจะต้องนำหลักฐานมายื่นต่อพนักงานสอบสวนเพื่อให้ตรวจสอบตามขั้นตอน สำหรับคดีนี้กลุ่มผู้ต้องหาใช้วิธีการหลอกให้ผู้เสียหายมาร่วมลงทุนค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยอ้างว่ามีโควต้าในการรับสลากกินแบ่งมาจำหน่ายจำนวนมากทำให้มีผู้เสียหายหลงเชื่อโดยลงทุนหุ้นละ สามหมื่นแปดพัน บาทแต่กลับไม่ได้รับผลประโยชน์ตามข้อตกลงซึ่งมีผู้เสียหายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและจังหวัดตาก